จ้าอันนี้ก็เป็นไข่ปลาสลิดค่ะ ที่เขาได้เขาแพมาแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวปลาเขาก็สิเอาไป เฮ็ดเป็นตากแดดเฮ็ดเป็นปลาสลิดแดดเดียวนะคะ แต่ว่านี่ไข่เขาก็สิหมกค่ะเขาก็สิมีผักอีตู้ใส่ผักอีตู้ใส่เกลือเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอาหารอีกเมนูหนึ่งอย่างหนึ่งค่ะบ่ายกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ ไข่ปลาสลิดของสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ หมกใส่ใบตอง ขั้นตอนต่อไปก็สิไปหมกไฟเนาะค่ะ ให้มันสุก ค่ะห่อแล้วเนาะค่ะห่อหมกไข่แล้ว
มันก็กลาง
ค่ะจะได้นำไป หมกใส่ไฟเนาะค่ะย่างไฟ อันนี้เมื่อเขาห่อแล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็จะเอาไข่ปลาสลิดมาเอ่อจีหมกไฟค่ะ
มันจะขึ้นเนาะใส่ซักมันก็มันจะกลางเนาะ
ใส่ใบตองหมกเนาะค่ะ ให้ปลาสลิดสุกเขาก็สิได้กินกับข้าวเหนียวเขาเนาะค่ะ
เอาจานมาใส่
นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งค่ะ
ถ้วยมาใส่
ไข่หมกไข่ปลาสลิดเนาะค่ะ
บ่เขาตามกันด้วยเบิ่งอันการ์ตูน แม่เบิ่งบอลเบิ่งมือเดียวเท่าแม่ ใช้ได้ตั้งสามเนาะ ดีใจดี
จ้านี่คือไข่หมกปลาสลิดนะคะไข่ปลาสลิด โอ้ยหอมเลยค่ะ ไข่ปลาสลิดนี่มันหลายเด้อค่ะ มีความมันในตัวมันพร้อม อันนี้คือหมกไข่ปลาสลิดของสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า
ปลาขอนอยู่ลำอ้อน
นี่นะคะหมกไข่ปลา
บ่ได้หลายดอกเฮา
สลิด
ต้มสักผัก ผักอะไรเนาะ ปลาสลิดแบบแซ่บ
ปลาสลิดปลากระเดือดน้อย
แต่สวดมากินเนื้อ
มากินส้มหัวปลา
โอ้ยเหมือน
อืม
เดี๋ยว
มาแล้ว
ใบเลยเนาะ